หวงก้างอดีตสามี ต่าย ชุติมาไม่ทน ตอกกลับคนแซะหวงทิมพิธา และหิวแสงออกสื่อบ่อย เป็นเพราะ ต่าย ชุติมาตอกกลับคนแซะหวงก้างทิมพิธา หลังอดีตสามีฮอตสุดๆ ชี้ทุกวันนี้คุยกันแค่เรื่องลูก แจงปมโดนมองว่าหิวแสงออกสื่อบ่อยเรียกว่าขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอด สำหรับนักแสดงสาวต่าย ชุติมา ที่ขึ้นแท่นกลายเป็นสาวฮอต ทั้งเรื่องของหนุ่มๆ รักครั้งใหม่ รวมไปถึงเรื่องของรักครั้งเก่าอย่างอดีตสามีทิมพิธา ที่กลายเป็นหนุ่มฮอต ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลังถูกเสนอชื่อเป็นนายกคนต่อไปแถมยังมีข่าวจิ้นกับนางเอกดัง รวมไปถึงมีสาวๆหลายคนจับจ้อง จนทำให้สาวต่ายถูกพาดพิงโดนจับไปดราม่าด้วยตลอด ล่าสุดต่าย ชุติมาที่ออกมาเปิดบ้านในรายการตีท้ายครัวทางช่องสาม ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องของคุณสามีด้วยว่า ตั้งแต่อดีตสามีฮอตมาก ก็มีคนที่มาเมาส์อยากได้แสงไหม เพราะออกสื่อบ่อยมาก เราก็อยู่เฉยๆนะแต่งานต่างๆก็ติดต่อมา ทำให้คนมองว่า อ้าว นี่ภรรยาคุณพิธา ไม่มีคำว่าอดีตติดมาด้วย ทำไมอ่ะ เรื่องทัวร์ลงที่บอกว่าเกาะกระแสพี่ทิม เพราะอยากกลับมาวงการบันเทิง ไม่เคยเกาะเลย แค่แบบว่าเหมือนช่วงเขาหาเสียง เราก็ช่วยสนับสนุนเฉยๆ อย่างประโยคคนที่ว่าเราใน ไอ จี พี่ทิมว่าเราหวงก้าง คือตอนที่เลิกกัน มันอาจจะมีกระแสว่าเราออกมาพูดเรื่องไม่ดี แล้วทำไมตอนนี้มาสนับสนุน คือเรามองว่าเราไม่ได้เกลียดกัน เราเล่าจากความจริงในสิ่งที่พูด เวลาเราเล่าไม่มีอารมณ์ใส่เข้าไปในคำพูด แต่มันเป็นประสบการณ์ที่เจอมาว่าเขาเป็นแบบนี้นะ ความดีเขามี ความไม่ดีเขาก็มี ก็เป็นเรื่องปกติ ถามว่าได้คุยกันไหม พอมีข่าวนี้ กับพี่ทิมคุยแต่เรื่องลูก เรียนอะไรยังไง ไม่ได้ปรึกษาเรื่องส่วนตัวแล้วเลย มีข่าวที่อยากเคลียร์ข่าวเก่าก็คือ ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเราเลิกกับพี่ทิม เพราะเราเที่ยว อยากจะบอกว่าข่าวนี้โดนปล่อยแบบเลอะเทอะมาก เพราะจริงๆแล้วตอนที่อยู่ด้วยกัน เราไม่ได้ไปไหนเลย ตอนเลิกกันเราก็ไปข้างนอกบ้าง ลูกอยู่กับพ่อเราก็อยู่คนเดียว พอเราไปช่วงนั้น คนไม่รู้ว่าเลิกกัน คนเข้าใจผิดจากจุดนั้น เลิกปุ๊บไม่ได้ออกมาบอกเลย คนเลยเข้าใจว่ายังไม่ได้เลิกกัน